มื้อนี้นำพาทุกท่านมาที่วัดบ้านหนองขอน ตำบลหนองขอน อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี มาตามหาเรือดังอีกลำหนึ่ง เรือธิดากระดิ่งทอง เรือลำนี้ชุมชนบ้านหนองขอน โดยสร้างต้อม หรือว่าฉายาแลมโบอีสาน ได้ร่วมกันกับชุมชนสร้างเรือลำนี้ขึ้นมาครับ และเป็นเรือที่ชุมชนบ้านหนองขอนภาคภูมิใจอีกลำหนึ่ง เพราะเรือลำนี้สร้างเอง และได้แชมป์ถ้วยรางวัลพระราชทาน ประวัติเรือลำนี้สิเป็นจั่งใด ให้อดีตผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเล่าประวัติเรือลำนี้ให้ฟัง เชิญครับ
ผู้ใดติดให้เรือลำนี้
สร้าง อยู่ในบ้านนี่แหละครับสร้างแลมโบ้
อ๋อช่างเลมโบ้อ๋อ
แลมโบ้ ครับซื้อเพิ่นก็ซื้อต่อมซื้อเหรียญ
ซื้อต้อมสร้างต้อมแลมโบ้
ครับแม่น
อ๋อเพิ่นคนบ้านเฮาบ่
คนบ้านป้าเอาครับแต่ว่าเพิ่นก็ มาเหรียญมาหักมาแกนอยู่แถวบ้านนั่นนี่ล่ะ
อ๋อ เอ
ก็เลยมันเป็นสีไผ่น้ำ
อ อ๋อเป็นพี่พายน้ำ
แม่นครับ
กะติดเรือน้ำห่วยแสดงว่าเรามีพื้นฐานการเฮ็ดเรือน้ำตัวนี้เรือเราเป็นสร้างเรือน้ำบ่
ครับแม่น ก็ เราก็ จากการ แนะนำของสร้างไอ้ สร้างวัดครับสร้างวัดมาว่างกงให้ว่าง่าย
อ๋อ อ๋อช่างออสวางโกงให้
ครับแม่น
บัดนี้ครับเพิ่นกับพากันมาติดเอง
ครับแม่น
อ๋อ เป็นเรือที่งามเด้แล้วติดงามอยู่ลำนี้ปีเรือปี2000เฮ็ดได้ปี2566บ่
ครับแม่น
อ๋อสนามแรกเพิ่นไปแข่งใส่
บนทาวลีครับทาวลี
สนามท่าวารีแต่เรือลำนี้
ครับ ก็ไปได้แชมป์
ได้แชมป์
ทาวลี
อยู่ถ้วยวารีท่าวารี
ครับแม่น
บัดนี้ได้แชมป์ถ้วยพระราชทานนำบ่เรือลำนี้
ครับแม่นอยู่
โพตากบ่หรือเขมราช
เขมราชครับ
อ๋อได้ถ้วยพระราชทานอยู่เขมราชครับนี่ครับเป็นเรือที่ พี่น้องชุมชนเฮาสร้างต้อมเพิ่นติดเอง อยู่บ้านนี่ล่ะเพิ่นติดอยู่บ้านนี่แม่นบ่
แม่นครับ
อ๋อหาก็ติดปี 2566หาก็ลงสนาม2สนาม3สนามนี่บ่
ครับ ครับปีที่แล้วนี่ลงเกือบทุกสนามครับฮอดพุ่นละฮอดไอ้ แถวร้อยเอ็ดแถวยโสไปเบิดครับ
โอ้ เอาเรือลำนี่ไปแข่งแทนเรือหงแก้วกระดิ่งทอง
ของแก้ว แม่นครับ
อ๋อ ก็ สร้างบ้านเฮาก็อยากลองเรือใหม่เนี่ยเนาะ
ครับแม่น
ไปลองเบิ่งประสบผลสำเร็จไปแข่งอยู่ที่ ไสนี่ก็
แถว
ยโสบ่
ยโสครับ
ยโสร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ด
ไปแข่งมาเบิดแล้ว
ครับ
แล้วก็ได้แชมป์ถ้วย พระราชทานอยู่เขมราชปี 2566 ครับนั่นก็แสดงว่าเรือลำนี้ก็บ่แม่นเรือธรรมดาครับเป็นเรือที่สวยงามอีกลำหนึ่งครับ
ครับแม่น ครับแม่น
นี่ครับเรือให้พี่น้องเบิ่งครับเพิ่นติดสติกเกอร์ แลมโบอีสาน แลมโบอีสานนี่ได้มาจากชื่อเพิ่นบ่พ่อ
ครับแม่นครับฉายาเพิ่นครับฉายาช่างเพิ่นน่ะล่ะ
ฉายา ช่าง
ครับแม่น
แลมโบอีสาน
ครับ
เราเป็นช่างนำเป็นคนพายเรือนำ
ครับตกแต่งเรือครับ
นี่ครับเป็นเรือของบ้านหนองขอนเนาะกับแลมโบอีสาน ก็เป็นเรืองามอีกลำหนึ่งครับนี่ ได้ถ้วยพระราชทานสนามเขมราชและก็แชมป์สนามบ้าน
ท้าววาลี
หยังก็ ท่าวารีครับท่าวารี นี่ครับเป็นเรือที่ แข็งแกร่งเป็นเรือที่สวยงามอีกลำหนึ่งของวัดเฮาครับ นี่ครับ ให้พี่น้องเบิงเรือ ยังไม่เอี่ยมเลยเนาะยัง
แม่นครับ
ไม่กิ๊กเลย
ยังใหม่อยู่ครับ
เรือลำนี้สร้างเองเอาไม้จากทางใดมาเฮ็ดว่า
ไม่ก็ รับบริจาคเนี่ยครับก็ซื้อมาใส่นำเนี่ย
พี่น้องชุมชนเฮาก็ซื้อแน่
แม่นครับทั้ง พ่อทานเบิ่งก็ให้ ไม่อยู่วัดนำ
ห่วย พอทานเฮานี่เพิ่นมักเรือบ่มักบ่
มักน้ำลูกน้ำหลานนี่แหละครับ <laughs> ลูกหลานพาเรียนก็เรียน
<laughs> เล่นน้ำหลวงน้ำหลาน
เพิ่นก็บ่ขัด
นี่คือเรือธิดากระดิ่งทอง เรือที่ชุมชนบ้านหนองขอนภาคภูมิใจอีกลำหนึ่งครับ